เชี่ย โอ้โหร้านกูเละหมดแล้วอ่ะโอ้โหสวัสดีครับคุณผู้ชมแล้วก็มาพบกันนะครับวันนี้อยู่เกม The Shadow Over Route 80 ฮะพูดง่ายคือวันนี้เราจะได้รับบทเป็นแคชเชียร์หรือพนักงาน เด็กปั๊มฮะไม่ต้องเรียกว่าพนักงานหว่าเราเรียกว่าเป็นเด็กปั๊มดีกว่าเป็นพื้นบ้านของประเทศเราก็คือใช่นะครับผมวันนี้เราจะได้เป็นเด็กปั๊มวันหนึ่งแล้วเราจะได้มาดูว่าการที่เราเป็นเด็กปั๊มนอกชนบทมันจะเกิดอะไรขึ้นเราจะเจอเรื่องอะไรจะเจอคนมาปล้นหรือเปล่าชนะเราอาจจะเจอคนปล้นก็ได้แต่ก็ระวังด้วยฮะก็พกปืนเอาไว้ฮะมีปืนลูกโม่หรืออะไรก็พกไว้พอเจอใครก็ชี้หน้าไว้การเป็น รู้สึกว่าเหมือนมันจะมีเสียงอะไรจีๆด้วยนะ เป็นพนักงานเด็กปั๊มที่นี่เขาต้องอดทนเจออะไรเจอผีแล้วก็ต้องเรียกว่าเป็นเพื่อนตลอดนะฮะดูดิ อ๋อรับโทรศัพท์ได้ด้วย ไม่มีสายเรียกเข้าแล้วไงอ่ะเราต้องยืนอยู่ตรงนี้ตลอดเลยปะหรือมันมีไดล็อกขึ้นระหว่างที่ผมเปิดคลิปวะสวัสดีครับคุณผู้ชมแล้วก็มาพบกันนะครับวันนี้อยู่เกม The Shadow เขาให้ทำอะไรวะ อ๋อเปิดประตู แล้วไงอ่ะ โอ้นี่มันห้องพักพนักงานไงมี first aid ด้วยโอ้โหโคตรโชคดีที่นี่มี first aid ให้ แต่สิ่งที่ไม่มีให้คือปุ่มวิ่งให้กู ไฟมึงไม่ดีมากนะเพื่อนแม่งโคตรไม่ดีเลยนั่นหมายความว่าที่นี่อาจจะมีเพื่อนของเราอยู่ก็ได้ฮะ นั่นหมายความว่าต้องมีเพื่อนชี้เรา เจ้าวิญญาณน้อย <coughs> อาจจะเป็นแบบไอ้นั่นอ่ะ มันชื่ออะไรวะ แชปปี้ไม่ใช่ดิเราอาจจะแบบมีเพื่อนเป็นเจสเปอร์ก็ได้รู้จักอะไอ้ผีเด็กอะ <laughs> อ๋อนึกว่าเราเดินมาแล้วจะหยุด ไม่หยุดอะ ไปทางออกนะ โอ้โคตรมืด หุ้ย เชี่ย เสียงโอ้โห ปิดเลยเพื่อน ไอ้เชี่ยข้างหลังนี่แม่งไม่ปกติแม่งไม่ปกติแม่งต้องไม่มีเสียงลมหนักขนาดนี้อ๋อลืมไป เราเป็นปั๊มอยู่กลางทุ่งนาหรือสักอย่างนี่ว่า ระบบ automatic ด้วย โอ้ my god โอ้โหเสียงโคตรแสบหู เชี่ยไม่เอาไม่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  ไม่ ไม่ผมจะไม่เดินออกไปอีกรอบหนึ่งผมจะไม่มีวันเดินออกไปแล้วเสียงแม่งไม่โคตรไม่โอเค โอ้โหใครมาเป็นอะไรแถวนี้เนี่ยซอสมะเขือเทศ ฉันต้อง มาทำความสะอาดตรงเนี้ย โอ้โหพระเจ้า กลิ่นเหมือนกาแฟเลยอ่ะเป็นหนึ่งนะไอ้นี่ก็ต้องมีกลิ่นดิแล้วนี่มันอะไรกันวะเนี่ย แล้วมันไม่บอกด้วยนะว่ามันคืออะไรอ่ะผมว่าซอสมะเขือเทศอ่ะตรงนี้แบบเป็นชั้นวางแบบอาจจะเป็นซอสอย่างงี้ก็ได้ซอส อ๋อคือไฟนี้แบบ ยังไม่ได้ซ่อมไง ไม่รู้ใครจะมาซ่อมด้วยแม่งนะ นี่ไงได้แล้ว อุ้ยเราจ้วงได้เราจ้วงเอาจ้วงใส่ผีได้ปะ ไปเราไปทำงานของเราเราเป็นเด็กปั๊มเราก็ต้องตั้งใจทำงานฮะถึงแม้ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเด็กปั๊มที่นี่เขามีแค่คนเดียววะ นี่เยี่ยวใครไม่รู้ ฉี่ใครไม่รู้เราต้องเก็บกวาด นี่ส่วนนี่เลือดใครก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้กาแฟฉันคิดว่าน่าจะทั้งหมดแล้วนะ แย่จัง ในเชลมีอะไรบ้างนะนี่ผมแบบเดินเป็นเซเว่นตัวเองเลยอ่ะที่นี่มันก็เป็นเด็กปั๊มด้วยว่ะ ก็ต้องแบบคล้ายๆแบบเซเว่นของตัวเองก็น่าจะถูกละ เก็บโอเค แล้วไง ไอ้ห่าเสียงอะไรอ่ะ ก่อนจะออกไปทางนั้นเราขออยู่ตรงนี้ก่อน อ๋อมีคนมาน่ะมีคนมา เอโล อายุ นายคงไม่ใช่ โจรหรืออะไรใช่ไหมมาเติมน้ำมันเฉยๆ อีชิโคแสบหู ไอ้ห่า กูไม่อยากมา พระเจ้าโอ้ my god ไม่มีใครอยู่ในนี้เลยอ่ะแล้วยังมีน้ำนองอ่ะ น้ำนองไอ้ห่ามีคนเลิกกระฉูดในรถ ซอสมะเขือเทศ ครับครับครับมาแล้วครับกูเพิ่งเจอเหตุด่วนเหตุร้าย What the fuck is that แม่งพูดอะไรไม่รู้ว่ามันบอก ผมว่าที่นี่เราน่าจะติดต่อกับเอเลี่ยนแน่ๆเลยอ่ะ แม่งเอ้ย บอกแล้วว่าอยู่แถวอย่าอยู่แถวแอเรีย11อ่ะ แล้วทำไงอ่ะโทรเรียกแจ้งตำรวจไง ทำไมไม่โทรแจ้งตำรวจวะ ไม่มีไดร็อกอะไรเฮ้ยเชี่ย ไอ้ห่าโทรแจ้งตำรวจ ไอ้เชี่ยเมื่อกี้แม่งไม่ใช่คน โอ้โหแล้วมีไฟฉายวางไว้อยู่ตรงนั้นโคตรประจวบเหมาะระหว่างที่ไฟแม่งดับทางร้านไม่ระดับดิแม่งระเบิดทางร้านเลยอย่างนี้กูก็โดนผู้จัดการด่าเดี๋ยวชิบหาย ไอ้ห่าใครไม่รู้ว่าแต่ที่รู้มึง ปิดได้ด้วยโอเคมึงมาจัดการเรื่องนี้เลยนะ โอ้ my god เพื่อนมันมีเอเลี่ยน แนะนำให้ขี่รถ ไม่เดี๋ยวกูขี่รถไปกูก็ตายด้วยดิไอ้ห่านี่แม่งก็ยังไม่รอดเลยไม่แล้วผมต้องทำไงอ่ะผมต้องตามไอ้เลือดตรงนั้นไปเหรอ ผมว่าไม่ใช่เรื่องดีแล้วที่จะตามไปอ่ะแต่ว่าเพื่อเกมได้ดำเนินต่อไปผมจะไม่ต้องตามอ่ะ ไอ้ข้างหน้ากูว่า หนักแล้วไอ้ข้างหลังที่กูไม่อยากไปแม่งยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ เสียงแม่งไม่ดีเลยหรอวันที่กูโดนเข้าไป ambient แม่งแย่มาก ถังขยะนี่เอง ทำไมมึงไม่มีพนักงานคนอื่นแถวนี้วะ โอ้โห โอ้โหแล้วเข้าป่า ไม่ใช่โอ้โห ผมว่าผมตายแน่ฮะ โอ้โหทุ่งนา ทุ่งข้าวโพดดิผมว่ามันไม่ใช่นาหรอกนาบ้าอะไรแต่สูงขนาดนี้สูงเท่าตัวคน โอ้โหเราบ้านมันปีไม่เคยติดไฟเลยเหรอเพื่อนนี่มันนอกชนบทเกินไปแล้วนะ โอ้โหผมแบบ อยากจะมองซ้ายมองขวาแต่ก็กลัวคุณผู้ชมจะแบบว่าจะอ้วกแตกก่อน อีมีตาแดงๆด้วยอ่ะอี แก่เป็นไข่นะ โอ้โหมีแท่นบูชา เขากวางกันเหรอ นี่หรือว่าเป็นกวางมุดกันนะ กวางมุดแหละ ไม่ต้องถามแปลกเพื่อน แล้วไงอ่ะและตรงนั้นคืออะไรอ่ะ ไอ้นั่นน่ะ เดินไปไม่ได้ด้วยอ่ะ นายเห็นว่าทุกคนมันมีแดงๆอ่ะ นี่กูอยู่สถาน ESCP ข้างๆเลยปะเนี่ยอาจจะแบบเป็นเซเว่นแถวๆนั้นก็ได้อ่ะ วิ่งกลับเร็ว ไม่รู้มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ อะไร อะไร ไม่ เราจะไม่หันไปมองแล้วฮะเราจะวิ่งเข้า เชี่ยกูยังหันไปทำไมกูคนนี้เนี่ยตีมือเลย วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปทำไมมันไกลกว่าปกติวะปกติอ๋อไม่ เข้าร้านเข้าร้าน อึบ โอ้ย โอ้ร้านกู เละหมดแล้วอ่ะ โอ้โห บุ้ยมิว หัวโหลกคนเฮ้ยเชี่ย ไอ้เชี่ยมัน ไอ้ชาติแล้ว ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแต่ตอนนี้ผมรู้สึกไม่ดีผมต้องเอาหัวกะโหลกอาหารนี่ไปวางไว้ตรงนู้นหรือเปล่า ผมนี่จะต้องแบบ บูชายันใช่ไหม แล้วรถอยู่ไหนอะรถไปแล้วว่าแม่งเอารถไปแล้ว หนักกว่าคือเอเลี่ยนแม่งขับรถได้แม่งหรือเป็นแม่งเป็นผีปะวะ โอ้โหกูยังจะถามเลยว่าผีหรือเอเลี่ยนไอ้เชี่ยเอ้ย มาก็มากูจับต่อยหมดอะ ผีก็ผีเหอะกูจับซันหมดอะจับเป็นเพื่อนด้วย อุ้ยแม่งเอ้ย โคตรหลอน เสียง ambient แม่งสุดยอดมากผมจะบอกว่าแม่งแบบ ซบซาบซบซาบในหูผมจนแบบว่าตอนนี้หูผมเต้นไปหมดละ มืดขนาดนี้มาอยู่ได้ไงวะเนี่ย ทำไงอ่ะ แล้วกูต้องทำยังไง อ๋อมีหัวกะโหลกนี่ไง งั้นแปลว่ามันต้องมีเพิ่มดิ ผมจะลองกลับไปที่เดิมก่อนนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะไม่ได้มีหัวกะโหลกเดียวโดยที่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนบ้าง โอ้ยแป๊บนึงนะ ผมลองส่องกัน นั่นไงแม่งมีหัวกะโหลกเต็มไปหมดเลยแสดงว่า แม่งมีหัวกะโหลกแบบนี้ปั๊บแสดงว่ามันก็ไม่ใช่ครั้งเดียวไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นอย่างนี้ นี่ไง ผมว่า สุดท้าย ไม่มันล็อกอ่ะ มันล็อก เสียงคนเดินไม่ดิขอประตูหรือเดินวะ ไม่ใจเย็นนะเบ้ย โอ้โห มึงเล่นทำอุโมงค์เลยสรุปนี่คือกูมาทำงานกับเจ้านายที่เป็นเอเลี่ยนใช่ไหมน่ะ แม่งเล่นแม่งมีเวลามาเรียงงี้ด้วยนะ แล้วเสียงแม่งแบบ กำลังสวบซาบอยู่เลยอะ แบบโอ้ โอ้เชี่ย อะไรวะ เฮ้ย โคตรเฟี้ยว ไอ้เชี่ยเอเลี่ยนนี่แม่งน่าครบแม่งโคตรเฟี้ยวเลย เช็ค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  เชี่ย ไม่หรอกมันมาทักทายไงมันอาจจะแบบ มาทักทายเราเฉยๆอะร้อยวันปีโทรศัพท์ไม่เคยเสียแม่งครั้งนี้แม่งโทรหาใครไม่ได้เลย ไปที่อื่นดีกว่าต้องตามถนนไปแน่ๆเลย นี่ถนนละ โอ้ยโอ้ยแม่งเลยตกใจป้าย นี่ฮ่าคราวหน้าทำป้ายมันดีๆหน่อยได้ไหม แล้ววิ่งไม่ได้นะ ผมว่าถ้าเกิดผีมาแล้วไล่ตูดผมอะยังไงก็ต้องขาดแน่นอน ไม่เหลือแน่ๆโดนแดก โอ้ยมีตรงนี้ห้องน้ำไงห้องน้ำ โอ้โหห้องแม่ง ไอ้ห่าใครเขาสั่งสอนมึงทำห้องน้ำอย่างนี้ก็อย่างดีไว้เหี้ยแม่งมีไฟอยู่ตรงนี้โอเคกูรู้สึกสบายใจขึ้นมานิดนึง ทิชชู่เหี้ยทิชชู่เปื้อนขี้เนี่ย จะเอ๋ โอ้โหแม่งละเลงใช่ป่ะตอนแรกมันยังไม่ละเลงขี้หุ้ย ไอ้ห่าแล้วมึงปิดไฟกูทำไมเนี่ย อีนี่ เจอจะตบให้ แล้วแม่งล็อกทุกห้องเลย แม่งต้องมีคนอยู่โดยไม่บอกแน่นอนเลยเฮ้ยนี่เรา มีตัวเว้ยเรามีตัว ใช่เราเป็นคนมีตัวละครว่ะ อันแน่ ยิกูต่อย อย่าปิดอีกนะ มีที่อื่นปะ ผมว่ามันน่าจะไม่ครบอ่ะน่าจะหัวสุดท้ายน่าจะเป็นเราแน่ๆเลย <laughs> เราจะต้องโดนสังเวย เฮ้ยนี่ไงมอไซค์ขี่ออกไปสิ นี่มันโทรศัพท์ไม่ใช่โทรศัพท์นี่มันมอไซค์ของฉันเองอะ รู้น่าแต่ว่าทำไมไม่ยอมขี่หนีวะโคตรแปลกคน มีมอไซค์ไม่ขี่หนี แม่งยังอยู่กับผีได้อีก ผมจะลองกลับไปอีกรอบหนึ่งนะ ผมว่าหัวสุดท้ายน่าเป็นหัวแล้วแหละ ผมว่าตายแล้ว ตายตั้งแต่มาทำงานกับที่นี่แล้วให้ค่าแรงสูงแต่ตอบแทนด้วยกันอย่างนี้อยู่วะ เนี่ยหัวสุดท้ายมันอยู่ไหนอะ หัวสุดท้ายอยู่ไหนวะ ไหนวะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นตั้งแต่แรกแล้วเห็นแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นแล้ว ก็เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ฮะ หมายถึงก่อนหน้านะถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่เห็นแล้วแต่ผมไม่เห็นนะก็ เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ฮะเพราะผมก็ไม่รู้ไงว่าผมไปเจอตอนไหน แต่ตอนนี้ผมก็ยังหาไม่เจอว่ามันอยู่ไหนเลย กูทัวร์จนแบบว่าผีแม่งคงรอกูอ่ะ ไม่ใช่ผีดิเอเลี่ยน โอ้แล้วมืดมืด พี่ชาย น้องไม่รู้ว่าน้องต้องเดินไปทางไหน อุ้ยเชี่ย What? พยา ไอ้ห่านี่ ไอ้เหี้ย ไอ้ห่า แล้วดูมันทำดิมัน jump scare เสร็จแล้วมันก็เอาของมาฝากอ่ะ ไอ้ห่านี่มึงแก๊งเจสเปอร์แน่ๆเลยมากวนตีนกูเนี่ย ไอ้เอ๋ยแล้วตอนนี้คือแบบว่าหลังจากเราเก็บอันเมื่อกี้ไปแสงแม่งลำลายไปแต่ไกลเลยตอนเนี้ย แม่งส่งมาจากนอกโลกผมว่าแล้วไงแม่งไม่ใช่ผีแม่งเอเลี่ยนแน่ๆเลยอ่ะ ผมต้องไปเจอสักตัวหนึ่งแน่ๆเลยอ่ะดีนะ ผมจะตั้งชื่อวันโอ้โห โอ้โห พระเจ้า ถ้ากูไม่เรียกว่าเอเลี่ยนคงต้องเรียกว่า โอ้ ผมว่าผมเข้าใกล้มากไปผมเข้าใกล้ไป อุ้ยชิบหายแล้วไฟเปิดไม่ได้ อุ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยขึ้นมาแล้ว โอ้โหโอ้โหสวัสดีพวก นายไม่คิดจะทำฉันหรอกใช่ไหมฉันเป็นคนเรียกนายขึ้นมาเองแหละ นายคือ มันหายไปแล้ว มันหายไปแล้ว แล้วแม่งมีคนยืนล้อมกายผม เฮ้ยแม่งหนีได้แล้วนี่หว่า เอ้ย เราสงบศึกไว้ก่อน เราสงบศึกนะโอเคปะเราสงบศึกเข้าใจ ไม่ว่านายคิดจะทำอะไร โอ้โหหน้าแม่เจ้า เอเลี่ยน ไม่อาจจะเป็นไททันก็ได้ ไม่ ผมอยากเห็นหน้ามันชัดๆนะขอดูหน้าก่อน อุ้ยไอ้ห่าแม่งดูยังก็แม่งใช่แม่งไม่ใช่เอเลี่ยนอ่ะถ้าเกิดแม่งเป็นเอเลี่ยนแม่งต้องมาจากเผ่าพันธุ์ไหนสักเผ่าพันธุ์น่ะ อุ้ยกระตุก อุ้ยโอ้โห นี่กูมี boss fight ด้วยไหมเนี่ย โอ้โห ที่กูกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยเพื่อน หนี โอ้ยหนีแล้ว และหลังจากนั้นความมืดมิดก็ปกคลุมไปทั่วทั้งโลก เหล่ามวลมนุษยชาติได้ตกอยู่ในความหวาดกลัวไปชั่วนิรันดร์ ฉากจบคือ เราปลดปล่อยผีบ้าออกมาฮะแล้วไม่ใช่ผีบ้ามันเป็นเอเลี่ยนฮะ ฉากจบนี้เราปลดปล่อยเอเลี่ยนออกมา ที่มาจากขุมนรกจากไหนก็ไม่รู้ฮะก็คือซาตุนฮะผมเรียกว่าซาตุนเนี่ยเพราะมันมีกึ่งแบบเป็นเอเลี่ยนหน่อยๆแล้วมันก็เสกไททันกระดูกขึ้นมา คล้ายๆเอเลนฮะออกมาถล่มโลก แล้วทางมนุษยชาติแล้วก็รัฐบาลต่างๆทำอะไรไม่ได้ฮะเขาเจอเอเลี่ยนเข้าไปตกใจฮะ panic แล้วก็ลงไปนอนชักกระเดวกระเดวฮะเรียบร้อยจบแค่นั้น ครับผม โอเคเกมนี้จบลงไปแล้วฮะถ้าเกิดคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่วยเป็นกำลังใจให้พวกผมไม่ใช่พวกผมสิให้ผม ได้ทำคลิปต่อไปและมีกำลังใจในการทำคลิปนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย